มนต์ดำเหรอ นี่นายจะบอกว่าที่ฉันต้องกลายเป็นกบเพราะนายไปป่วนกับหมอผีงั้นเหรอ เออ สมน้ำหน้าอยากหวังพึ่งดาว คนเราจะสมหวังได้ก็ควรจะขยันทำงานให้หนัก ฮะ เออก็ฉันไม่ใช่เจ้าหญิง ฉันเป็นสาวเสิร์ฟ
สสาวเสิร์ฟเหรอ ถึงว่าจุมพิษถึงแก้คำสาปไม่ได้ เธอโกหกฉันนี่เอง
อย่าอย่าฉันก็ไม่เคยบอกว่าฉันเป็นเจ้าหญิง คุณก็ระวังตัวให้ดีนะ พี่เบิร์ตจะมาจัดการคุณแน่ ฮะ ไม่มีทาง ถึงคุณจะย่อขนาดให้หนูตัวเล็กกว่านี้ หนูก็ไม่ยอม ตาบ้า เจมมี่ เธอได้อ่านบทบ้างไหมเนี่ย อันนา
โอ้เราจะชวนพี่ชายทั้ง สิบสอง ของท่านมาอยู่ที่นี่ด้วยกันแน่นอนเรามีห้องเพียงพอและเราก็จะ
เดี๋ยวไม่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 เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนใจเย็นๆ จะไม่มีพี่ชายของใครมาอยู่ที่นี่ จะไม่มีใครแต่งงาน
เดี๋ยว อะไรนะ
พี่ขอคุยกับเธอตามลำพัง ได้ไหม เอ่อ เธอขออนุญาตจากพี่แต่พี่ไม่อนุญาต เอาล่ะ ฉันขอตัวก่อน
องค์ราชินีหม่อมฉันขอพูดให้พระองค์
ไม่ไม่ต้องพูด ฉันคิดว่าท่านไปได้แล้ว งานเลี้ยงเลิกแค่นี้ ปิดประตูวัง
อะไรนะ
ว้าเหว่ไป ชื่อไป ฮะ แบบนั้นไม่ได้สิ เร็วสิเอลซ่า เพื่ออันนานะ เธอต้องทำได้
ใจเย็น ดูดีแล้ว
ฉันแค่อยากให้มันสมบูรณ์แบบอะฮะ โอลาฟทำอะไรน่ะ
ฉันไม่ได้กินเค้กนะ
โอลาฟ
เพราะว่านี่เป็นเค้กไอศครีมต่างหากเล่า
นี่เค้กสำหรับอานานะ
เป็นเค้กให้อันนา
โอ้คุณกับคุณนายโอเซน คุณอยู่ฉลองกับเราในปราสาทก็ได้นะถ้าสะดวก ใช่ ต้อนรับสู่โลกของฉัน
เดี๋ยว เจ้าตัวเล็กนี่คือใคร
โอ้โซโยเกนบิโยเกน เขาเป็นผู้ฟังที่ดีมากเลย
นี่ทุกคนก็เห็นเหมือนกันใช่ไหม
มันจะเกิดขึ้นเมื่อเจ้าหญิงร้องเพลงถึงสิ่งที่ใฝ่ฝัน ฉันว่าเราต้องกลับไปใส่ชุดราตรีแล้วล่ะ
อ่าฮะเขาพูดอะไรเหรอ
ไม่รู้สิ
ไม่มีใครเข้าใจหรอก
ซิมบ้าเราต้องกลับไป สกาขึ้นมาเป็นใหญ่พร้อมฝูงไฮยีน่า นายต้องกลับไปทวงตำแหน่งราชาคืน ได้เจอนายอีก นายไม่รู้มันมีความหมายกับเราแค่ไหน มีความหมายกับฉัน นายต้องกลับบ้าน พวกเขามองดูเราอยู่ใช่ไหม มีคำแนะนำไหม ไม่มีเหรอ อืม ฉันควรรู้ความหมายไหม เจ้าก็ได้ยินเหรอ มีใครบางคนกำลังเรียกเรา ใครกันนะ เราจะทำยังไง เรื่องอะไร ที่พ่อยอมแพ้เหรอ ที่หนูต้องรู้สึกเหมือนตัวเองผิดที่ทุกอย่างมันลงเอยแบบนี้อะเหรอ รู้ไหมว่ากี่ครั้งที่หนูไปดูตู้จดหมายแล้วหวังว่าจะเจอบางอย่าง ให้หนูได้รู้ว่าพ่อยังแคร์หรือพ่อยังคิดถึงหนูบ้างสักนิดเดียวก็ยังดี อย่าให้พูดเยอะค่ะ พระคุณเจ้าดีเหลือเกิน